หนาวครับพี่น้องครับ จนได้ดังไฟผิง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก่อนเหรอ เดือนธันวา วันที่ 10 เท่าไหร่นี่ 15 มื้อ 15 ธันวาครับ มื้อเลขออก จนได้ หนาวหลายจนได้ผิงไฟ ต้มน้ำอาบพู้นแล้วครับ โอ้ย ถามเลขหลานก็ว่าบ่ฮู้ ไป ถูไฟ ถูไฟ แม่ใหญ่คือกันล่ะ เจ้าสิอาบจักขันเนี่ย
สามขัน
ฮะ นี่ครับ ผู้อาบ
สามขันพ่อ
สามขัน ขันแรก
เออ
เออ อีแม่
ขันสอง
ขันสองเลย
ขันสองล้างสบู่
ขันสาม
ขันสามล้าง
เออ โอ้ เราสิอาบสามขันครับ ต้มบักหม้อบักใหญ่ครับพี่น้อง
หารสามหารสี่พู้นแล้ว
เออ เอามีจักคนเนี่ย หม้อนี่อาบจักคน
เขาสั่งอันในเพจที่ผู้เนาะ
ฮะ หม้อนี่อาบจักคนแม่เนี่ย
สั่งในเพจ
สองคนสามคน
หม้อนี่อาบสามคนครับพี่น้อง <laughs> เอา มันหนาวครับพี่น้อง